คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจากอัมโกส ชำระแค้น ในหมู่บ้านเงียบสงบแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวชื่อแสงดาว เป็นคนงามและใจดี แต่กลับเป็นที่ริษยาของเมียผู้ใหญ่บ้าน ชื่อนางสำราญ วันหนึ่งข่าวลือเรื่องชู้รักระหว่างแสงดาวกับผู้ใหญ่บ้านก็แพร่กระจาย นางสำราญโกรธจนเลือดขึ้นหน้า ล่อลวงแสงดาวไปยังบ่อนน้ำท้ายหมู่บ้าน ก่อนจะลงมือฆ่าเธอแล้วถ่วงศพไว้ในน้ำ ชาวบ้านเชื่อว่าแสงดาวหนีไปอยู่เมืองนอก เพราะไม่มีใครพบร่างเธออีกเลย หลายปีผ่านไป บ่อนน้ำนั้นถูกปล่อยรกร้าง แต่ใครที่เดินผ่านเวลากลางคืน มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้แผ่วๆ บางคืนเห็นเงาผู้หญิงผมยาวในน้ำ สวมชุดขาวตลอดเวลา กระทั่งลูกชายของนางสำราญเสียชีวิตกระทันหันกลางวันแสกๆ ด้วยอาการจมน้ำ ทั้งที่อยู่ห่างจากบ่อนน้ำนั้นเป็นร้อยเมตร วันต่อมานางสำราญก็เห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ปลายเตียง ส่งเสียงกระซิบเย็นเยียบว่า ถึงเวลาชำระแค้นแล้ว คืนนั้นเสียงกรีดร้องดังลั่นไปทั่วบ้าน แต่เมื่อชาวบ้านมาถึงก็พบแค่นางสำราญนอนตาค้าง ตัวแข็ง ร่างบิดเบี้ยวเหมือนคนจมน้ำ หลังจากวันนั้นบ่อนน้ำท้ายหมู่บ้านก็ถูกถม ชาวบ้านร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แสงดาวทุกปี หวังว่าเธอจะได้ไปสู่สุคติ แม้บางคืนจะยังมีเสียงร้องไห้แว่วมาเบาๆ ก็ตาม